สวัสดีครับวันนี้ ผมจะมา present นำเสนองานครับ วิชาผู้นำกับการพัฒนาภาคการเกษตรครับ รหัสวิชา 01001317 ครับนำเสนอโดยนาย Thapakorn BOONYEN 6510600226 นิสิตชั้นปีที่ 4 ครับ ในหัวข้อพระบาทสมเด็จพระ มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะครับ ปัญหา ของการเกษตรของไทยในอดีต 1. เกษตรกรประสบปัญหาภัยแล้ง น้ำไม่พอเพาะปลูก 2. ราคาผลผลิตตกต่ำ 3. การใช้สารเคมีมากเกินไป 4. การทำเกษตรเชิงเดี่ยวที่ไม่ยั่งยืน หัวข้อต่อไปนะครับ โครงการปลูกหญ้าแฝก เพื่อแก้ไขปัญหาการพังทลายของหน้าดิน และเหตุผลที่เลือกใช้หญ้าแฝก นั่นเพราะหญ้าแฝกเป็นพืชที่ทนทาน มีรากยาวลงไป ลึกลงไปในผืนดิน โครงการฝนหลวง การดัดแปลงสภาพอากาศ เพื่อเป็น แนวทางการแก้ไขปัญหา พื้นที่แห้งแล้ง ความเดือดร้อน ทุกข์ยากของราษฎร และเกษตรกรที่ขาดแคลนน้ำในการอุปโภคบริโภค โครงการแก้มลิง เพื่อแก้ไขปัญหาที่ชาวบ้านพบเจอคือ น้ำท่วมพื้นที่การเกษตรเสียหาย และมีน้ำไม่เพียงพอต่อความต้องการในหน้าแล้ง พระองค์จึงพยายามหาวิธีแก้ไขโดยสังเกตจากลิง เมื่อมันได้กล้วยมา มันก็จะปอกกล้วยเข้าปากทันที แล้วนำกล้วยนั้นไปตุนเก็บไว้ ที่กระพุ้งแก้มจนเต็ม เมื่อถึงเวลาหิว มันก็จะนำออกมาเคี้ยวในภายหลัง เหตุผลนี้พระองค์ทรงมีรับสั่งให้กรมชลประทาน จัดทำแก้มลิงขึ้นในหลายจังหวัด ทั้งในกรุงเทพและปริมณฑล รวมถึงจังหวัดอื่น ๆ อีกหลายแห่ง นับว่าโครงการแก้มลิงถือเป็นอีกโครงการที่สำคัญ ช่วยบรรเทาความ เดือดร้อนของคนไทยมาจนถึงทุกวันนี้ บทบาทของผู้นำ ผู้นำที่เข้าใจปัญหา ผู้นำที่มองไกลและแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุ ผู้นำที่สร้างนวัตกรรม ผู้นำที่เน้นพอเพียง พระราชดำริโครงการจริง เสด็จลงพื้นที่ทุกภูมิภาค ทรงสอบถามเกษตรกรโดยตรง โครงการชลประทาน ฝนหลวง แก้มลิง โครงการหลวง ศูนย์ศึกษาการพัฒนา เศรษฐกิจพอเพียง เกษตรทฤษฎีใหม่ แนวคิดที่สอดคล้อง เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา ใช้น้ำอย่างรู้คุณค่าและยั่งยืน พัฒนาเทคโนโลยีเกษตรให้เหมาะสมกับพื้นที่ สร้างความมั่นคงก่อนความมั่งคั่ง